สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลาเอาจริง แจ้งจับลุงพล สร้างข่าวมั่ว แนะ เอฟ ซี พกยากันปลวก บูชาตะเคียน เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี รายงานว่า นายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสี พร้อมด้วยภรรยา ช่างบ๊อบบี้ โกบอย พี่อุ๊บวิริยะ และทนายโนบิ ได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ กรณีนายชัยพลวิภา หรือลุงพล หมิ่นประมาท ทำให้ได้รับความเสียหาย และถูกดูหมิ่นเกลียดชัง จากผู้ที่อ่าน หรือคอมเมนต์ ใน YouTube หรือสื่อที่เผยแพร่ หมอปลาบอกว่าวันนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับลุงพล เพราะลุงพลเปิดประเด็น เรื่องเครื่องดักฟัง เพราะตนบอกแล้วว่าหลัง สิบแปดนาฬิกาวันนี้ ถ้าลุงไม่แจ้งความว่าใครนำเครื่องดักฟังมาติดที่รถ ตนจะไปแจ้งความ โดยก่อนหน้านี้ ลุงพลอาจไม่ได้โทษใครออกสื่อ แต่ลับหลังลุงพลเคยพูดผ่านยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง คนไปติดตั้งชื่อบ๊อบบี้ ซึ่งเป็นลูกน้องของตน หมอปลายังกล่าวอีกว่า ตนอยากบอกแฟนคลับ อย่ามาทับถม ตอนนี้อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องดักฟังและซิมการ์ด ถ้ายังไม่รู้ก็ยังไม่หยุด ประเด็นที่ลุงพลถามว่า อยากรู้ว่าตนจริงใจกับลุงขนาดไหน เป็นห่วงขนาดไหน อยากจะตอบกลับไปว่า ตนกล้าพูด ที่ผ่านมาตนห่วงลุงพลมากขนาดไหน คนไทยทั้งประเทศรู้ว่า ตนเป็นคนห่วงลุงพลมากที่สุด แต่มาตอนนี้ ลุงจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา ยังมีหน้ามาถามว่า ตนจริงใจแค่ไหน แสดงว่าไม่เคยใช้สมองคิด ส่วนกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจไม้ตะเคียน โดยชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเป็นไม้มะค่า ตนก็อยากเตือนสติคนที่ไปกราบไหว้ คนที่เอามาให้ชาวบ้านบูชาเข้าข่ายหลอกลวง มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว และอยากเตือนสติชาวบ้านว่า อย่าไปกราบไหว้เลยต้นไม้ แต่ถ้าอยากไปกราบไหว้ ก็เอาน้ำยาไปด้วย ทากันปลวก ไม้มันช่วยอะไรไม่ได้ ส่วนที่บอกว่าถูกหวยกัน ถ้ามันถูกหวยจริง คงไม่เปิดรับบริจาคใช่หรือไม่ เรามาต่อกันที่ทนายโนบิตะนะคะ ทนายโนบิตะได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ด่วน หมอปลาแจ้งความลุงพล กรณีเครื่องดักฟัง ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า สุดยอดพี่หมอ จากสวีเดนค่ะ เสียดายเวลา เสียดายความรู้สึก สามเดือนกว่า แต่ตอนนี้ตื่นได้ จะสองเดือนแล้วนะคะ จัดหนักๆนะคะหมอปลา คนเนรคุณคน ขนาดทุกวันนี้ หมอปลาก็ยังบอกว่า เขาไม่ใช่คนทำหลานนะ ขนาดมีเรื่องกันขนาดนี้ ทำไมไอ้อีสองตัวนั้น ถึงคิดไม่ได้ จากฮ่องกงนะคะหมอปลา รักหมอปลาและทีมงานค่ะ เขาไม่ได้เป็นฆาตกรเรื่องจริง หมอปลาพูดจริง นี่คือข้อดีของหมอ คนเก่ง หมอนักเลงพอตัว ที่จะไม่ปรักปรำคนที่ไม่ผิด มาก่อนแท้ๆคนอื่นดีกว่า ช่วยเหลือทุกอย่าง เป็นเราก็น้อยใจเนาะ คนไทยทั้งประเทศที่ดูข่าวตั้งแต่แรกๆอ่ะ จะรู้ว่าหมอปลาอ่ะ ดีกับเขา เข้าข้างเขาขนาดไหน แต่สิ่งที่หมอปลาได้รับ คือเสียชื่อเสียง มันใช่ปะล่ะ เราเองก็ดูข่าวนี้มาตลอด ติดตามมาตลอด งงกับคนคนนี้ ลืมคุณคนค่ะ ได้ใจจริงๆ ถ้าไม่ใช้คำพูด เยาะเย้ยถากถางหมอปลา ก็จะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้ เป็นเพราะคำพูด มันทำลายตัวมันเอง รักหมอปลา ดูตั้งแต่ต้นแล้ว สงสารหมอปลาและน้องน้ำฟ้ามากๆ ช่วยคนผิดแท้ๆ มาแว้งกัดเรา คนสันดานเยี่ยงนี้ ไม่ต้องให้มัน แล้วค่ะ โอกาสเชือดอย่างเดียว เข้าใจความรู้สึกนี้ดี เป็นกำลังใจให้นะคะหมอปลา จริงที่สุด อย่าเสือก ไม่พอใจก็ปล่อยผ่าน อย่ามาเป็นติง หมอปลาพูดตรงดีมากค่ะ คนเนรคุณ พอมีอยู่มีกินแล้ว ก็ปากกล้าขาแข็ง จัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ คนเมืองเพชรมีดีที่ใจอยู่แล้วค่ะ จัดให้หนักเลยนะคะ จัดไปเลยค่ะ ให้รู้จักใครเป็นใคร นั่งว่าแต่หมอปลา จัดหนักๆเลยจ้า เจ็บใจแทนหมอปลาจัง สู้ๆนะคะ เห็นคลิปเรียกไอ้หมอปลา คลิปคืนกุญแจ มั่นใจเลย ไม่ใช่คนนิสัยดีแน่ๆ สู้ๆนะคะทุกคน จัดเลยค่ะ น่าจะต่างคนต่างอยู่ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ชีวิตยังวุ่นไม่พอกันเหรอคะ สู้ๆนะคะ สมควรค่ะ เอาให้มันหายซ่าไปเลยค่ะ คุณทนาย พี่หมอปลา พี่น้ำฟ้า มีคนแยกแยะไม่เป็น สงสัยจะเป็นคนข้างๆไข่เนาะ จัดให้หนักเลยค่ะคนเนรคุณ เราก็อยากรู้ว่าเป็นของใครนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใคร มีหลักฐานเปล่า แจ้งใช้รูปหากินด้วยน้ำหมอปลา ทำให้แจ้ง จัดให้สำนึกบ้าง รู้สึกไม่สำนึกอะไรเลย ล้อเลียนยันสรรพากร โอ้ย ยังไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยหรือ มันถึงโอหัง เขาไลฟ์ในยูทูบเบอร์ว่าเขาดังเพราะตัวเขา ส่วนคนที่เข้ามาไม่ได้ขอให้เข้ามา ทุกคนเขามาเพราะอยากเกาะกระแสคนดัง ส่วนคนที่มาให้โน่นนี่ เสือกเอามาให้เอง ไม่ได้ขอนะ นี่คือสิ่งที่เขาพูด มันก็จริงเนาะ เพราะเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่เสือกไปให้เขาเอง แต่ต้องเลวแค่ไหน ถึงกล้าพูดแบบนี้ได้ เคยให้มันทั้งใจค่ะ แค้นมันมาก คนแบบนี้ ชั่วมากกรรมติดจรวดค่ะ คุณไม่ได้เสือกค่ะ แค่คุณมองคนในแง่ดีมากกว่าค่ะ เอาจริงๆนะ ก่อนที่จะมีเรื่องชมพู่นี้ ลุงป้าเล่นโซเชียลเป็นไหม รู้อะไรได้มั่งในสังคม ทำไมจะไม่เล่น มีเฟซกันทั้งบ้าน มันต้องมีสักครั้งในชีวิต คนเราแหละที่มองคนผิด สู้ๆนะคะรักทุกคน จัดไปเลยค่ะคนแบบนี้ รักหมอปลาพี่น้ำฟ้านะคะ น้องจินไปไหน ไม่พาลุงไปร้องเพลงเต่างอยอีกเลย ให้ ขอความกรุณาคุณน้ำฟ้า และหมอปลาพร้อมทนาย ช่วยน้องยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ออกมาเปิดข่าวของพวกเขาด้วยนะ สงสารเขา เขาโดนโจมตีจากพวกยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ของพวกเขา สงสารน้องเขานะ รักและนับถือทุกท่านในกลุ่มหมอปลาคุณน้ำฟ้า ขอให้โชคดีค่ะ สู้ๆนะครับ ความจริงเป็นสิ่งประเสริฐมากๆครับ นับถือคำพูดหมอปลาค่ะ เขาคิดว่าเขาเก่งแล้วมั้ง ทั้งๆที่หมอปลากับคุณน้ำฟ้าช่วยเต็มใจ แบบไม่คิดสิ่งตอบแทนเลยค่ะ จัดให้หนักๆเลยนะคะ เหมือนนิทานชาวนากับงูเห่าเลยค่ะเรื่องนี้ อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่ามันเป็นของใคร ให้มันแจ่มแจ้งไปเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทนายโนบิตะนะคะ